จานละ 40 บาทนะคะคำละ 20 บาทเท่านั้นเองโคตรคุ้ม 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันบนรถเพราะว่าเรากำลังจะไปหาข้าวเม่านะจ๊ะเรานัดข้าวเม่ากินอีกแล้วจ้ะซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ มาแรงมากๆที่เขาอ่ะเพิ่งมาเปิดในไทยทุกคนแล้วที่สำคัญนะคะ ก่อนออกไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ remind ถึงข้าวเม่านะคะ เวลาที่เจอกันทุกครั้งเนี่ยก็คือน้ำหอม เพราะว่ามันมีน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่แอมใช้แล้วแอมชอบมากข้าวเม่านางใช้แล้วเราก็ถามว่าเฮ้ยใช้กลิ่นอะไรทำไมหอมจัง นั่นก็คือนี่จ้ะเป็นน้ำหอมนะคะ กลิ่น cherry syrup นะคะ กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่เราชอบที่สุดทุกครั้งนะคะ ที่ฉีดกลิ่นนี้ออกไปจะมีแต่คนถามว่าโทษนะคะใช้กลิ่นอะไร ทั้งพนักงานร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยคือเจอบ่อยมากๆรวมถึงผู้ชายด้วยนะจ๊ะ ก่อนออกไปเนี่ยเดี๋ยวแอมนะคะก็จะฉีดก่อนนะ ซึ่งจริงเนี่ยเขาจะมีเป็นแบบหลายขนาดทุกคนแต่ว่าขนาดนะคะที่แอมใช้ตลอดเนี่ยจะเป็นขนาดใหญ่คุ้มสุดอะไรสุดนะคะ ในไลฟ์เราใช้บ่อยมาก ใครเคยเห็นแอมใช้ในไลฟ์เม้นมาบอกนะ เพราะว่าชอบจริงๆนะคะ กลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่นที่ติดทนนานมากๆ แล้วก็เป็น favorite นะคะของพี่สายป่านด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอข้าวเม่ากันเลยนะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์จ้ะ สวัสดีค่ะคุณข้าวเม่า
โอ้โหเชื่อมนะ
อันนี้เบาแล้วกลัวว่าจะฆ่าข้าวเม่าก็เลยเบาๆมา
ก็ไม่แต่งนะ
นี่ไม่แต่งแล้วเหรอ
ไม่ตื่นมาเป็นอย่างนี้เลย
รองพื้นหนานะวันนี้
บ้า ใครเขาทารองพื้นกันเขากินนมผึ้งตอนเช้าบ้าปะ
เอาแล้วเอาแล้วมันเอาอีกแล้วทำไมนะฉันมาที่นี่บอกก่อน
คืออย่างนี้ปกติแล้วกลิ่นโปรดของเรา Cherry Syrup อะน้ำหอมไม่ได้นอนฉีดไปผับคือแบบมันวุ่นวายมันแบบ
มันยังไง
เอ๊ะเข้ามาชนเข้ามาดมเข้ามาถามอะไรก็ไม่รู้มากมายประเด็นก็คือเขาครบรอบ2 ปี ออกเป็น Cherry Syrup The Exclusive ขึ้นมาถูกต้อง
อ๋อเหรอ ยังไงคะกลิ่นต่างจากเดิมไหม
ปกติแล้ว Cherry Syrup กลิ่นมันจะหวานมากแล้วกลิ่นมันก็จะยั่วมากใช่ไหมเธอ
อืม ใช
มัน่จะมีความเชอรี่มีความเหล้า
อืม
แล้วดมเข้าไปแล้วมันก็จะมึนๆแล้วก็จะผู้ชายก็จะเดินตามเราอย่างว่าง่ายประเด็นก็คือ Cherry Syrup The Exclusive เนี่ย
อืม
เขาจะมีการ add on ความสดชื่นเข้าไป
อ๋อ โอเค
มันก็จะทำให้เหมาะกับซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึง
อืม
ที่สำคัญคือยังหวานอยู่
อยากดมแล้วอ่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่ขาย
อืม
หมดแล้วเหลือขวดเดียว
พูดจริงมั้ยน่ะ
จริงฉันน่ะจองไว้ให้เธอเพราะว่าฉันรู้สึกว่าอยากให้เพื่อนได้ลองคือ Cherry Syrup ขวดแรกของ Amy Kitiya ก็คือเขาว่าเป็นคน
อืม เธอเป็นคนเอามาให้ฉัน
ป้ายยามาให้เองใช่
ใช่เขามีหลายกลิ่นมากๆเลยนะคะ
กลิ่นเยอะมาก
นอกจากน้ำหอมของเขานะที่เป็นแบบเนี้ย
เขาก็ยังจะมี product ของเขาอีกนี่
มีนี่ ใช่
อุ้ยเลิศนะอุ้ยเลยดูนี่เลิศนะ
หอมเนาะ อืม
อุ้ยดูผู้ดีผู้ดี
ทุกคนต้องบอกนิดนึงว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์คนไทยแต่เขาทำกลิ่นออกมาได้แบบ แพงอะและราคาทุกคนจับต้องได้
นี่คือ Cherry Syrup The Exclusive
นี่เป็นขวดแบบนี้
อันนี้เป็นตัว test ที่ร้าน
เป็นตัว test เดี๋ยวจะขอ test ก่อน
นี่เป็นกล่องสุดท้ายที่ฉันเตรียมไว้เธอ
อ๋อ
ดังนั้นใครที่ดูคลิปนี้สามารถที่จะมาสอยได้เลยที่เคาน์เตอร์ มีขายออนไลน์ทักอินสตาแกรมได้ เป็นยังไง
หอมนะ
เธอฉันรู้สึกว่า มันแบบฉีดกลางวันได้
คือถ้าใครชอบความหวานไปเลยอ่ะ กลิ่นแรกแต่ถ้ากลิ่นเนี้ยเขาจะมีความแบบสดชื่น fresh เหมาะกับ summer ฉีดคือหอมทั้งคืนทุกคนบางทีเขาก็จะมีการจัดโปรเพราะฉะนั้นอยากให้มาดูที่เคาน์เตอร์ก็มาดมมา test ด้วยใครนะคะที่อยากได้น้ำหอมที่ราคาแบบไม่แรง
แต่คุณภาพดี
แล้วก็คุณภาพดีนะแนะนำว่าให้มาลองดมแล้วก็ลองสอยกันไปดูเพราะมันดีจริง
จริงๆนี่คืออวยขนาดนี้คนอาจจะคิดว่าแบบจ้างใครติดตามเข้ามาว่ะเข้ามาไม่ใช้มา 2 ปีแล้วอ่ะ
พูดตลอด แล้วฉันจะบอกเลยว่าฉันใช้กลิ่น cherry syrup อะกลิ่นปกตินะฉันใช้ในไลฟ์ตลอดแล้วฉันก็ป้ายยาทุกคนตลอดว่าแบบมันดีมากมันหอมมากจริงทุกคน
วันนี้เธอมันเป็นร้านอะไรนะ
มันเป็นร้านซูชิสายพานอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น
หรอ
ใช่
ร้านที่มีสาขาเยอะๆ
ใช่แต่ว่าอันเนี้ยเราต้องมาลองก่อนว่าอร่อยจริงหรือจกตา
แต่ว่าอันนี้เราต้องมาลองก่อนว่าเราจะได้คิวไหม <laughs> เพราะว่าเราจองไม่ได้
เนี่ยเดี๋ยวเราอะจองไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปกันเลยดีกว่าอะไปกันเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเรามาถึงหน้าร้านแล้วนะคะ SUSHIRO นะจ๊ะ
ประเด็นก็คือห้างเปิด
ยังไง
10:30
ที่นี่
ที่ตอนนี้ 11 โมง
10 โมง 11 โมง
ตอนนี้ 11 โมง คนแน่นๆเนืองๆนั่งรอ
คนแน่น 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง
ฮะ
5 ชั่วโมง เดี๋ยวฮัลโหล
เรามาเช้ามากเลยนะ
คือห้างเปิด
10:30
10:30เรามาถึง 11 โมงก็คือมาถึงตอนห้างเปิดแค่ครึ่งชั่วโมงแต่ตอนนี้เราต้องรอ 5 ชั่วโมงถึงจะได้กินร้านนี้เป็นซูชิสายพานอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น
ปังไม่ไหวอะรอ5 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะไปแบบ
รอ 5 ชั่วโมงเพื่อคุณผู้ชมแล้วเราจะมาดูกันว่าอร่อยจริงหรือจกตานะจ๊ะ
ให้มันรู้ไปสิว่า5 ชั่วโมงมันแหม
รอวนไปแล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนเข้าไปในร้านจ้ะโอ้โหเมื่อกี้แอบไปหาของกินมาแล้วไปกินมานิดนึงเพราะหิวมากนะคะก็เลยมาช็อปน้ำหอมก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ยังพูดกับเขาเมาเลยว่าน้ำหอมถูกมากก็เลยมาช็อปก่อนละกันค่าเวลาคุณพาดิฉันเลือกหน่อยว่ากลิ่นไหนควรจะมีอะไรยังไงคะกลิ่นไหนเป็น best seller 5 กลิ่นบ้างคะ
โดนไป7 ขวด
7 ขวดจ้ะงงมากทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราได้คิวแล้วนะซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปข้างในซึ่งจะบอกว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลาจริงๆเนี่ยเขาปิดรับคิวตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายกว่าๆทุกคนแล้วก็ให้น้องนะคะไปรอรับบัตรคิวเนี่ยตอนประมาณเที่ยงนะ จะบอกว่าตอนมารับตอนเที่ยงนะคะอีกคิวนึงเนี่ยก็คือรอทั้งหมด9 ชั่วโมงว่าตอนเที่ยงรอ9 ชั่วโมงแต่เรามาตอน 11 โมงก็คือรอ5 ชั่วโมงนะคะถึงจะได้กินตอนนี้ไม่รอช้าเราได้โต๊ะแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่าไปค่ะไปค่ะ อ้าว ทำไมกินก่อนแล้วล่ะ
แอบกินน่ะ
ทำไมกินก่อนแล้วล่ะ ทุกคนซึ่งจะบอกว่าที่นี่นะคะ เขาดังมาจากญี่ปุ่นเพราะว่าร้านเขาเนี่ยเป็นซูชิสายพานที่ราคา เข้าถึงแล้วก็อร่อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะคะ โอโทโร่ 40 บาท ซึ่งจริงถ้าเกิดว่าโอโทโร่เราไปกินข้างนอกอะคำนึงจะประมาณ100-200แต่ที่เนี่ย40
ก็อันเนี้ยพี่สามารถออเดอร์ได้ครั้งละสี่ก็คือว่าสายพานอ่ะจะมาเสิร์ฟตรงนี้หน้าโต๊ะเราเลย
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่ครั้งละสี่ครั้งละสี่ก็คือสามารถสั่งได้เรื่อยๆได้เลยแล้วก็ส่วนน้ำตรงเนี้ย refill เองตรงเนี้ยจะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นเป็นชาฟรี
อ๋อ นี่ อารมณ์ญี่ปุ่นเลยทุกคน ไปญี่ปุ่นก็คือส่วนใหญ่จะ refill น้ำฟรี ตอนนี้เรารอข้าวเม่าก่อน เพราะว่าข้าวเม่าเนี่ยแอบไปเฉยไฉนะคะ ก็เดี๋ยวสั่งรอข้าวเม่าเลยละกัน ตอนนี้คือหิวมากโร่ หนึ่งอู้ เอานี้ด้วย นี่เอาทำแพงด้วยดีกว่า จะได้รู้อุ้ย
ได้สี่ได้สี่แล้วก็พอกดยืนยันแล้วก็พี่ก็ค่อยกดเลือกใหม่
อ๋อ โอเค พอครบสี่นะคะ แล้วก็กดสั่งอาหาร ฮามาจิน่ากินมาก มีมาได ซึ่งปลาฮามาจิกับปลามาไดเนี่ยจะเป็นปลาที่เขาเนี่ยจะชอบเอาไปทำในโอมากาเสะนะคะ จะเป็นปลาที่ราคาแพง แต่ที่นี่เนี่ย เริ่มต้นนะคะที่2คำ60 บาท ก็ตกคำละ30 บาทเท่านั้นนะ ซึ่งถือว่าถูกมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เมื่อกี้นะคะ ที่เรากดสั่งไป เริ่มมาส่งแล้วนะจ๊ะ นี่น่ากินมากแต่ละคำให้ดูนิดนึง ซึ่งอันนี้จะเป็นคำแบบใหม่ๆที่เขาทำมาเลยนะคะ อุ้ยอันนี้น่ากินมาก หมึกกล้วย มาแล้วค่ะคุณผู้ชม โอ้โห สั่งจุกมาก บอกได้เลยว่าจุกมาก เนื่องจากทางเรานั้นกำลังรอคุณข้าวเม่าเสด็จอยู่นะคะ แอดมินของเราก็เลยสั่งของทอดมา ซึ่งของทอดเนี่ยน่ากินมาก ราคาเท่าไหร่คะ
80 บาท
80 บาท เป็นกุ้งทอดจ้ะ และดู คุณผู้ชม กินแล้วก็คือ แค่ดูแล้วก็น้ำลายไหลแล้ว อร่อยมาก เนี่ยสั่งเต็มโต๊ะแล้วมาไงนะเมื่อกี้
มอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ แล้วรถตู้ให้ขับตามมาอีกทีหนึ่งนะคะ
<laughs> ราคาที่นี่นะคะ ซูชิ2คำนะคะ สีแดง 40 บาทเท่านั้นตกคำละ 20 บาทนะคะ และซูชินะคะทานสีเทานะคะ2คำนะคะ 60 บาท ตกคำละ 30 บาท ส่วนซูชินะคะ จานสีทองนะคะ2คำนะคะ 80 บาท ตกคำละ 40 บาทและสุดท้าย
แล้วก็สีดำ
จานสีดำจานละ 120 นะคะ ก็เป็นพรีเมียมที่สุดของเขานะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาสรุปกันเลยว่า ดีจริงหรือว่าจกตา คุ้มค่ากับการรอคอยไหม5 ชั่วโมง ซึ่งเราได้กินหมดนี่นะจ๊ะ กินเข้าไปได้ยังไงงงมาก
เธอเคยกินร้านนี้มาก่อนไหม
ไม่เคย ฉันไปญี่ปุ่นฉันก็ไม่เคยกิน
ฉันไปญี่ปุ่นฉันกินร้านนี้ตลอดเลย
ทำไม
เพราะว่าถูก <laughs> คืออย่างนี้ที่ญี่ปุ่นนะร้านเนี้ยเขาจะได้รับการเรียกขานว่าร้านซูชิ100 เยน
เออ ถูกและดี
เวลาฉันไปนั่งกินอ่ะคนญี่ปุ่นเขาจะกินกันแล้วเขาจะกอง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 กันอย่างเงี้ยแล้วเธอรู้ไหมประเด็นอ่ะเดินไปจ่ายตังค์เองอันนู้นให้คิดเองนะ
ใช่ ยังไง ให้คิดเองด้วยเหรอ
เอออันนู้นให้คิดเองคือด้วยความซื่อสัตย์เลยถ้ามาทำอย่างนั้นที่เมืองไทยไหนคุณผู้ชมลองคอมเมนต์ดูซิว่าสภาพจะเป็นยังไง
ปังไม่ไหวค่ะดิฉันบอกเลยนะคะ มีทูน่า มีปลาหมึกนะคะ
อันนี้เป็นโอโทโร่ grill ปะ
โอโทโร่กิวค่ะ อันนี้เป็นพรีเมียมสุด อันนี้ราคาจะอยู่ที่ 120 บาทต่อคำ
อ่ะฉันเป็นแขกรับเชิญ
ปังมาก
ฉันจะลองชิมให้ก่อนละกัน
สั่งมาเพิ่มอีกหนึ่ง ฉันก็อยากชิมเหมือนกันอ่ะ ดีมากเลย
เนี่ย ตอนแรกคิดว่าคนจะเยอะอย่างเงี้ยตอนเห่อตอนนี้ที่ไปที่มาคนแม่งต้องเยอะอย่างนี้ตลอดแน่เลย
นี่ลองกินอันนี้ อันนี้อร่อยมาก ใช่ไหม ดูทำดีมากเลย
ข้าวก็อร่อยว่ะ
ทุกคน จานละ40แล้วดูไข่หวานสิ ชิ้นใหญ่มาก
ปลาไหลมีสองสายพันธุ์
สะใจ
เอาแบบไหน
เหมือนกัน
นี่ก็อ่ะยาวๆไปจะเน้นใหญ่ ชิ้นจะเป็นข้าวปลาไหลแล้วไม่ใช่แบบข้าวปั้นอ่ะ
ปลาไหลละมุนมาก ปลาไหลโคตรละมุน ปลาหมึกตัวละ20 บาท
สดมากเด้งมาก
Very good นี่ ให้ดูความหนาๆนะคะ อันนี้หอยเชลล์ ดีอ่ะ
แมงกะพรุนไหม
น่าจะใช่ อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ทุกคน ตั้งแต่กินมายังไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยนะ มากินอย่างนี้รู้สึกสะใจเนาะ
ใช่เฮ้ยมันถูก
จริง กุ้งค่ะ
สดมากเลย ไข่ปลาแซลมอน20 บาทเอ้า
ปกติที่อื่นก็100
ซูชิตลาดนัดตายแล้วนะตอนเนี้ย ตายแล้วนะ
สะใจ
มันแตกในปากโป๊ะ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 
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นปลาไหลพันหนึ่ง เขาเรียกว่าอานาโกะมั้ง
จานละ120 บาท ลองกินคนละครึ่งมา
แม่งละลายแบบ
ละลายมากฉันเคยไปกินโอมากาเสะที่หนึ่งแล้ว กินปลาไหลที่ละลายแบบเนี้ย แล้วก็ไม่เคยเจอที่ไหนอีกเลย แต่ที่เนี้ย
อานาโกะอร่อยมาก
คำละแค่120แต่โคตรอร่อยทุกคน
เธอยังไม่ได้ชิม
อ่ะ อันนี้นะคะเป็น
โอโทโร่กริล
โอโทโร่กิวคำละ120อร่อยมาก เนาะ มันเป็นยังไงคะคุณ
มันเหมือนกินวากิวแต่เป็นปลา นี่คือแซลมอนกริลฉันสั่งมาเห็นเลยว่าหนังจะต้องกรอบกรุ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 บ
นอกจากซูชินะคะเขาก็มีเนื้อด้วยนะจ๊ะ คือจุกมากทุกคน ตอนนี้ไม่ได้อิ่มอะไรนะ อิ่มข้าว
ข้าวโอโทโร่เหมือนกันไหม
โอโทโร่แบบพรีเมียมสุด อันนี้จะราคาอยู่ที่คำละ120 บาท ดีมาก กินโหดเหมือนโปรดใครมา
ก็สำหรับฉันเลยนะ ราคาคือดีมาก รสชาติคือดีมาก วัตถุดิบคือดีมาก แต่ 5 ชั่วโมง ก็ต้องดูว่าเรามีธุระหรือเปล่า
แนะนำว่าใครจะมามั้งแต่ห้างเปิดค่ะ อย่ารอสำหรับแอมนะ แอมขอสรุปเลยนะ เพราะว่าบางจานเนี่ย จานละ40อะค่ะ ตกคำละ20 บาท โคตรคุ้ม แล้วจานละ120ที่ตามแบบโอมากาเสะเขาขายกัน 300-400 เนี่ย ก็คือ120 บาท ก็คือโคตรคุ้มทุกคน แนะนำว่าอยากให้มาลองอย่างที่เขามาบอกว่าเวลานะคะ ต้องดูกันหน่อยนะ อย่างวันนี้มา ถึง 11 โมงรอ 5 ชั่วโมงก็ถือว่ายาวนานพอสมควรนะคะ แต่ด้วยราคาด้วยอะไรแล้วอะคือให้ไปเลยแล้วก็ความสะอาดดีมาก มีน้ำให้กินฟรี แล้วก็มีทุกอย่างก็คือแบบครบ แล้วพนักงานก็คือบริการดีนะคะ ร้านสะอาดดีมาก ดี ให้ไปเลย 10 10 10
แล้วจะบอกว่าวันนี้วันจันทร์นะ คนยังขนาดนี้
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็คือ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่าพยายามหาทำ
ใช่ อย่าหาทำค่ะ ไม่งั้นคุณอาจจะต้องรอ 9 ชั่วโมงได้ มาให้เร็วมาให้ไว ถ้ามาไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน
จริง
โอ้สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาเมาท์มอยเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบ่คุณคุณข้าวเม่าด้วยนะคะ
ใช
ที่อุตส่าห์มาเป็นแขกรับเชิญ
แน่นอน
อุ้ยเธอมีไซส์นี้ด้วยเหรอ
มันมีไซส์30พกได้
อ๋อเหรอ
เชอรี่ไซรัปโปรดโปรดแบรนด์โปรดเชอรี่ไซรัป
ก็วันนี้ แบรนด์โปรดนะคะ แล้วก็สามารถไปช็อปกันได้นะสำหรับแบรนด์โปรดแล้วก็แบรนด์มิสนะจ๊ะ วันนี้ก็ช็อปแล้วเรียบร้อยสำหรับวันนี้เราสองคนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปติดตามได้ที่ช่อง
เมามอยค่ะ
เมามอยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ดี